ค่ะเพื่อนๆผักหวานที่เราเก็บมาวันนี้เป็นไงน่ากินหรือเปล่า เป็นจังไดจ้าผักหวานงามบองามบอ มื้อนี้ก็เก็บผักหวานมาเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าจะเฮ็ดเมนูหยังค่ะเพื่อนๆมันเฮ็ดได้หลายเมนูอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ สิเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะจ้ะเนาะอันนี้เพื่อนสุกูทุกคนเนาะจ้ะ วันนี้ช่องเจ๊ตังคนภูไทยคนภูไทยสิกินผักหวานอีกแล้วได้จำนี่ ผักหวานมันใหญ่แล้วไหมกินบ่กินถึงเวลาก็คือสิเก็บค่ะเก็บใส่ตู้ไว้เทื่อยายเราอยากก็ให้เราเอาไปเฮ็ด เพื่อเฮาอยากกินแกงกินหยังเนาะค่ะเนาะ ดูนี่มันกำลังป่งเห็นไหมเนี่ย เพื่อนๆเห็นมาจ้ะ มันกำลังป่งอีกแล้ว ไม่น้อยซ้ำนี่ก็เอาไหม นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ กำลังปรุงเยอะแยะเลย
หนูกินหมดแล้วเขาก็ได้ตีซ้ำนี่แล้ว
โอ้มดแดงไตค่ะ
มันตีไปใช้ดอกบาทนี่เนาะ
อันนั้นก็เป็นต้นทับทิมแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นผักหวาน ตอนนี้เราก็จะเก็บผักหวานค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมนี่ยอดผักหวานเรา ก็มีเยอะอยู่นะอันนี้คือต้นเดียวค่ะ มีทั้งหมดก็จะประมาณตอนนี้ที่เก็บกินได้ก็ 4-5 ต้นค่ะ เก็บซ้ำพอกินนี่แหละค่ะเพื่อนๆ อุ้ยแต่ว่ามื้อนั้นเก็บแล้วเอาไปใส่ ตู้เย็นไว้เนาะข่อยก็ลืมกินเสียแล้วล่ะ ลืมกินได้บางทีมันก็ลืมเนาะ บ่อยากเก็บก็ต้องเก็บไหมคะบางเทื่อเป็นหยังบ่มันแก่นี่แล้ว เสียดายมันไหมคะ เก็บไว้เทื่อไผอยากเนาะ โอ้ข้างล่างมีเยอะแยะเลยต้นนี้ โอ้ยฉันเอาไม่ถึงหมดนะเนี่ย เดี๋ยวเอาให้แต่เพื่อนๆดูในสวนที่เห็นเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง เดี๋ยวจะเก็บโชว์นิดหน่อยก็พอค่ะเพื่อนๆ มดแดงก็มีอยู่เด้อนี่ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาเก็บอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะปลูกไว้หน้าบ้านข้างๆบ้านนี่มันจะมีพื้นที่ประมาณ เกือบ2 เมตรจากไอ้ข้างบ้านมาค่ะเพื่อนๆนี่ข้างล่างก็จะปลูกหอมค่ะต้นหอมอะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็ปลูกผักหวานแซมไปน้ำค่ะเพื่อนๆอันตาเพิ่นมาอันตัดผมเมื่อเช้าเพิ่นบอกว่าปลูกให้แน่เพิ่นว่าโอ้ยปลูกได้อยู่จ้ะ บ่เป็นหยังดอกปลูกให้ได้อยู่ มันไม่ได้ปลูกยากเลยค่ะปลูกผักหวานนี่ มันไม่ได้ปลูกยากอะไรนะคะเพื่อนๆปลูกง่ายง่ายแต่บางคนก็ว่าปลูกไม่ติดเนี่ย งามบ่หมู่เจ้าว่างามบ่ โอ้ย ก็จะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บไอ้ตรงนี้ ข้อยสิเดินข้ามไปได้บ่นี่ เดี๋ยวข้อยสิโยนใส่กระตาก่อน ผักข้อยพังเบิดค่ะเพื่อนๆ คือต้นลำไยไหมค่ะ ยอดยาว ยอดยาวก็เก็บออกตรงนี้ เอาใบมันไปกิน ผักหวานนี่อย่าไปแพงเลยจ้ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกไหม แฮ่งเด็ดแฮ่งแตก อย่าไปว่า โอ้ย อย่าไปแพงมัน ให้เด็ดโลด เบิ่งมันแตกดีขนาดเลย บางคนเขาเจ้าก็แพงเนาะ เขาเจ้าบ่อยากเด็ดนะ เฮาก็เด็ดเลย 3-4 ต้นก็ได้กินได้แกงแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้ผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บๆ เลย ผักหวานอ่อนๆ เนาะ มันเห็นไหมเนี่ย โอ้ ตายตาย <laughs> เกือบร่วง มายืนอยู่กระถางผักไหม เกือบหล่นไหมคะเพื่อนๆ โอ้ย ตายละ แกงผักหวานบ่มื้อนี้ มันเป็นมืดๆ ไหมคะ หม่องนี้ เพราะว่าหยังบอก มันอยู่ใต้ไอ้ต้นมะม่วงไหม มันจะเป็นเงาต้นมะม่วงค่ะ
เก่งเนาะบอกว่านี่เนาะ เขาบริหารจัดการอย่างไรคนหลาย
โอ้ย ต้นนี้แฮงโป่งยอดหลายไหมคะ
บอกปิดวัดแต่ก็สิด้วยเนาะ สนุกเอาเงิน
ต้นไม่ใหญ่นะจ๊ะ แต่ฉันก็มีกินตลอดนะคะ ผักหวานนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะเพื่อนๆ อาทิตย์หนึ่งบางเทื่อ 3-4 มื้อก็เก็บ บางเทื่อคันมันไอ้โป่งหลายก็เก็บทุกมื้อเอาโลดแหม เห็นไหม มันต้นบ่ใหญ่ดอก ถ้าแม่นต้นใหญ่มันแฮ่งสิได้หลายกว่านี้
ไม่เอายังกับดอกไม้
อันนี้มันเป็นต้นเล็กเนาะ แต่เราก็เก็บมัน น้อยก็เก็บสมน้อยค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเก็บมาได้เต็ม อันนั้นเต็มกระหยัง หลายอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมเนี่ย มันก็หลายอันเนาะ เก็บไปเทื่อละหน่อยละหน่อย เห็นบ่ เห็นไหมคะ แล้วก็เก็บไปนี่แหละ ได้หลายช่อแล้วเนี่ย ปลูกไว้เด้อ ผักหวานเด้อ ปลูกไว้ได้เก็บได้กินได้แกงนะจ๊ะ เก็บให้ดูบางส่วนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บผักอีตู่บัดนี้ เก็บผักอีตู่ไปใส่แกงเนาะ น่าจะแกง นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นผักหวานนะคะ ที่เราเก็บมาจากข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ เก็บให้เพื่อนๆดูบางส่วนเดี๋ยวจะไปเก็บอีก วันนี้ก็อาจจะได้มีเมนูแกงผักหวาน แต่วันนี้ก็เก็บให้เพื่อนๆดู กลัวมันแก่ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเก็บมาก่อนค่ะเพื่อนๆ ผักหวานที่เราเก็บมาวันนี้เป็นไงน่ากินหรือเปล่า เป็นจังไดจ้าผักหวาน งามบองามบอ มื้อนี้ก็เก็บผักหวานมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะเฮ็ดเมนูหยังค่ะเพื่อนๆ มันเฮ็ดได้หลายเมนูอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็สิเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เก็บประมาณกี่ต้น 3 ต้นเล็กๆค่ะ มันก็ต้นไม่ใหญ่เนาะ ต้นเล็กนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ โอเคเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้า ชวนเพื่อนๆเก็บผักหวาน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตังนำแน่เด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ